ขบวน 254 กำลังจอดสถานีบ้านโป่งนะครับ วันนี้ล่าช้ามา 4 ชั่วโมงนะครับ เนื่องจากขบวน 255 ตกราง โดยชุดรถขบวน 254 วันนี้นะครับ ใช้เป็นชุดรถของ 255 เนื่องจากตกรางเฉพาะหัวรถจักรนะครับ ตู้โดยสารไม่ได้ตก ก็เลยใช้ตู้โดยสารทำขบวนกลับมาได้ครับ แล้วก็แลกเปลี่ยนผู้โดยสารกันขนถ่ายผู้โดยสาร
ที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่ง ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของเรียบร้อยท่านจึงขึ้นขบวนมา ขึ้นและลงให้ถูกต้องด้วยนะครับ ขบวนรถที่จอดเทียบชานชาลา
ผู้โดยสารส่วนใหญ่ก็ขึ้นมากับขบวน 262นี่มาก่อนหน้าแล้วนะครับ
ขบวนรถสถานี 254 รับผู้โดยสารต้นทางสถานีหลังสวนปลายทางสถานีธนบุรีครับ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีแล้วจะหยุดรับผู้โดยสารที่สถานีพระราม2บริเวณสถานีถัดไปครับ
ก็ไม่มีผู้โดยสารได้รับบาดเจ็บนะครับ ตอนนี้ก็กำลังทำการกู้รถกันอยู่ครับ เหตุการณ์น่าจะคลี่คลายโดยเร็วไม่นานนะครับ แต่ก็ส่งผลกระทบต่อเรื่องเวลาอยู่หลายขบวนเลยครับ